กดหนักๆครับ อุ้ย โอ้โห ปลาแดงไซส์ใหญ่ครับ กัดดำลึกนะครับตามเข้ามากัดใกล้เลย กระชากแล้ววิ่งออกเลยนะ ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม เดี๋ยวให้นานาดู เรียบร้อยครับ ปลาแดงไซส์โลนะครับ ทีนี้น่าจะมีโลกว่าได้นะครับ เพราะว่าจับนี่มือผมเล็กไปเลย นี่ กับเจ้าดำลึกลายส้มของเรานะ ไซส์โบโบเลยนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับนานา แม่น้ำน่านครับ ปลักแม่น้ำน่านครับการันตีครับ